อัสสลามุอะลัยกุม และสวัสดีผู้ติดตาม Facebook Live ของสุภาวรรณนะคะ วันนี้เรามาพบกันในวันอาทิตย์ช่วงสายๆ นะคะ เราจะมาพูดถึงเรื่องความเชื่อใจกันวันนี้ ความเชื่อใจก็คือความมั่นใจ ความไว้วางใจที่บุคคลมีต่ออีกฝ่ายหนึ่งนั่นเองนะคะ ปฏิบัติต่อกันอย่างซื่อสัตย์จริงใจ ไม่เอารัดเอาเปรียบกันนะคะ แล้วก็สามารถทำในสิ่งที่ตัวเองรับปากไว้ได้นะคะ ซึ่งความเชื่อใจนี้เป็นรากฐานสำคัญในความสัมพันธ์ทุกรูปแบบ ทั้งส่วนตัวและองค์กรนะคะ แต่จะต้องใช้ระยะเวลาหรือการกระทำที่สม่ำเสมอกันนะคะ วันนี้ไหนลองคุณตรวจดูสิคะว่าคนข้างๆ ของคุณอยู่ในรูปแบบไหน แต่ถ้ารู้สึกแย่หรือไม่เชื่อใจกัน แค่คุณถอยออกห่างและชีวิตคุณจะดีขึ้นนะคะ ถูกใจคลิปนี้กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้สุภาวรรณด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ